เดี๋ยวมื้อนี้ตาตงสิพาไปเบิ่งบักหอยขมที่ตาตงปล่อยไว้ ตาตงปล่อยไปแล้ว 30 มื้อ มานี่ 30 มื้อแล้ว สิมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เป็นได เห็นบ่ ลูกบักหอยนี่ ลูกบักหอย ลูกบักหอยขมที่ปล่อยไว้ 1 เดือนที่ผ่านมา อ้าว เป็นไงพี่น้อง เป็นตาม่วน เป็นตามีแฮงบ่ หลายอยู่แน่เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกง่าหนึ่งเด้อ นี่อีกง่าหนึ่งเด้อ อ้าว เห็นบ่นี่ เป็นไดแนมเห็นบ่ หลายบ่